สถานีวิทยุมก.ร่วมกับมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เสนอสาระนานากับสารานุกรมไทย วันนี้เสนอตอน ยาแผนโบราณและยาแผนปัจจุบัน
สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอเรื่องยาแผนโบราณและยาแผนปัจจุบัน ยาแผนโบราณแบ่งการใช้ยาเป็น2ประเภทได้แก่ ใช้ภายในคือใช้รับประทานเข้าไป ได้แก่ ใช้รับประทานทางปาก ใช้สวนทางทวาร และใช้เข้าทางทวารทั้ง9และใช้ภายนอกคือใช้ภายนอกร่างกายได้แก่ ใช้ทาแผล ประคบ ถูนวด ชโลม ส่วนยาแผนปัจจุบันมีวิธีการใช้ยา2ประเภทเช่นเดียวกัน คือ ยาที่ใช้ภายในคือ ยาที่ใช้เพื่อหวังผลในทางรักษาทั้งตัว ได้แก่ ยากินและยาฉีด เช่น ยาปฏิชีวนะ ยาลดไข้ ยาแก้ปวด ส่วนยาที่ใช้ภายนอกคือ ยาที่ใช้เพื่อหวังผลในการรักษาเฉพาะที่ ได้แก่ ยาทา ยาดม ยาชำระล้างบาดแผล ท่านที่สนใจสาระนานาเพิ่มเติมในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน สามารถเรียนรู้ได้ที่ www.saranukromthai.or.th